พ่อประธานรักสุดใจ บทที่222 ไม่ไว้ใจเธอแล้ว ขบวนรถของจี้เซียวฮันขับผ่าสายฝนปรอยๆมุ่งหน้าไปยังบริษัทด้วยความเร็วสูง แต่ยังขับได้ไม่ถึงครึ่งทาง ใบหน้าของเขาก็ค่อยๆมืดครึ้มราวกับจะมีน้ำผ่านออกมา เขาตะเบงเสียงสั่งขึ้น จอดรถ ขบวนรถทั้ง6คันเปิดไฟฉุกเฉินหยุดจอดตรงข้างทาง ทำให้ดึงดูดสายตาผู้คนที่ผ่านไปมาไม่น้อยเลย รถทั้ง6คันล้วนแต่เป็นรถหรูระดับต้นๆของตลาดการค้าในปัจจุบันนี้ ซึ่งพบเห็นได้ยากมาก ไม่แปลกที่ทำให้ผู้คนรู้สึกฮือฮากับความอลังการ จี้เซียวฮันหยิบโทรศัพท์ออกมาแล้วกดโทรหาลู่ชิงทันที เช็คสุสานฝังศพของแม่ถังโยโย่ให้ฉันเดี๋ยวนี้ว่าอยู่ตรงไหน ลู่ชิงเคยรับคำสั่งมาก็เยอะ แต่ครั้งนี้ถือว่าพิเศษมาก คิดไม่ถึงว่าแม้แต่เรื่องเกี่ยวกับคุณหนูถัง คุณชายก็เริ่มให้ความสนใจไปจนหมด เพ้อ ดูท่าทางคุณชายคงไม่เพียงแค่อยากดูแลลูกที่แสนน่ารักสองคนแล้วล่ะ เกรงว่าแม้แต่หม่ามี้ของพวกเขาก็อาจจะไม่ละเว้นเหมือนกัน ผ่านไปไม่กี่นาที ลู่ชิงก็ส่งที่อยู่ให้เขาอย่างรวดเร็ว สุสานหนานชาน ชายหนุ่มเอ่ยสี่คำนี้ขึ้นมาด้วยน้ำเสียงนิ่งขรึมอย่างมีพลัง คนขับเปลี่ยนทิศทางโดยการกลับรถไปฝั่งตรงข้ามทันที จากนั้นขบวนรถทั้งหมดก็มุ่งสู่สถานที่นั้นด้วยความเร็วสูง หยดฝนที่ตกกระทบบนกระจกอยู่ด้านนอก ประกอบกับฟิล์มที่ติดรถยนต์ล้วนแต่เป็นสีดำมืดหมดไปทั้งคัน จึงทำให้จี้เซียวฮันมองออกไปแล้วเกิดอารมณ์หงุดหงิดขึ้นมาก ความเร็วของรถทำให้ถึงหน้าประตูใหญ่ของสุสานหนานชานในช่วงพริบตา ทันใดนั้น จี้เซียวฮานก็เห็นรถยนต์ที่คุ้นเคยคันหนึ่งซึ่งจอดอยู่ตรงข้างทางไกลออกไป พอเพ่งสายตาสังเกตดูแล้ว จึงรู้ว่าเป็นรถของครอบครัวคันหนึ่งซึ่งมีแต่ผู้ชายเท่านั้นที่จะเลือกขับ สีหน้าท่าทางของจี้เซียวฮานผิดไปจากปกติทันที เขารู้ว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ได้มาคนเดียวแน่นอน ครั้งที่แล้วเขาแอบฟังเธอคุยโทรศัพท์เชื้อเชิญลู่ซวนเฉินว่าให้มาด้วยกัน ดูแล้วเหมือนไม่ได้มากราบไหว้คงจะมานัดเจอกันเสียมากกว่า คุณชายครับ บอดี้การ์ดคนหนึ่งวิ่งถือร่มสีดำมาเปิดประตูรถ แล้วส่งร่มให้กับจี้เซียวฮาน จี้เซียวฮานรับร่มพร้อมกับออกคำสั่ง ห้ามตามมา จากนั้นเขาจึงเดินเข้าไปในสุสานด้วยจังหวะฝีเท้าที่ทั้งเร็วและหนักแน่น พื้นอิฐที่เปียกไปด้วยน้ำฝนถูกรองเท้าหนังเหยียบกดลงไป สายตาของจี้เซียวฮันมองไปยังป้ายหน้าหลุมศพทีละแถว และในที่สุดเขาก็เห็นทั้งคู่ยืนอยู่ตรงด้านหน้าซึ่งไม่ไกลมากนัก ผู้ชายกางร่มส่วนผู้หญิงยืนอยู่ด้านข้างเขาอย่างอ่อนโยน ไม่รู้ว่าทั้งคู่กำลังคุยอะไรกัน จี้เซียวฮันเร่งฝีเท้าเดินไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว ถังโยโย่ เขาตะโกนเรียกชื่อเธออยู่ไกลๆ ถังโยโย่กำลังคุยเรื่องแม่และเรื่องอดีตกับลู่ซวนเฉิน ทันใดนั้นก็ได้ยินเสียงเรียกของเขา เธอจึงมองมาด้วยสายตาแห่งความประหลาดใจ ร่างสูงใหญ่ยืนตระหง่านกางร่มอยู่ภายใต้ละอองฝน เขามาได้ยังไง ถังโยโย่ขมวดคิ้วมุ่นเธอคิดไม่ถึงจริงๆ ว่าจี้เซียวฮานจะมาหาถึงที่นี่ได้ เมื่อลู่ซวนเฉินเห็นจี้เซียวฮานสีหน้าก็เปลี่ยนไปโดยฉับพลัน เมื่อก่อนลู่ซวนเฉินเคยไปหาจี้เซียวฮานเป็นเพื่อนถังเสี่ยโหน ซึ่งในตอนนั้นลู่ซวนเฉินยังต้องก้มโค้งเรียกเขาว่าประธานจี้อย่างเคารพนับถือ สีหน้าท่าทางของจี้เซียวฮานในเวลานั้นทั้งเยือกเย็นเฉียบขาด และเต็มไปด้วยอำนาจแห่งความเผด็จการ ในตอนนั้นลู่ซวนเฉินรู้สึกว่าเขาเป็นบุคคลที่เข้าถึงยากมาก ใบหน้าของเขาเรียบเย็นดุจพญายม แต่การเจอเขาในครั้งนี้ จิตใจของลู่ซวนเฉินกลับเปลี่ยนไป ถึงแม้รูปร่างของจี้เซียวฮานจะยังคงสูงใหญ่และดูหยิ่งผยอง แต่ดูเหมือนเขาจะกลายเป็นศัตรูที่แข็งแกร่งที่สุดสำหรับลู่ซวนเฉินไปเสียแล้ว เขาเด็ดดอกไม้ที่ลู่ซวนเฉินปกป้องอย่างทนุถนอมด้วยหัวใจออกอย่างไร้ความรู้สึก นี่คือความเกลียดชังและโกรธแค้นอย่างเต็มรูปแบบ พี่ซวนเฉินคะ ฉันว่าพี่กลับไปก่อนนะคะ ถังโยโย่หันมาบอกลู่ซวนเฉินด้วยเสียงเบา ลู่ซวนเฉินมองเธอด้วยแววตาแห่งความเจ็บปวดหัวใจ จากนั้นเขาจึงฝืนยิ้มพร้อมกับกล่าวว่า แฟนตัวจริงของคุณมาแล้วผมขอตัวกลับก่อนนะ ฟังจากน้ำเสียงทำให้ถังโยโย่หยุดชะงัก จากนั้นลู่ซวนเฉินจึงยื่นร่มที่มีอยู่เพียงคันเดียวนั้นใส่ไปในมือของถังโยโย่ แล้วหันหลังเดินก้าวใหญ่ออกไปยังถนนอีกทาง พี่ซวนเฉินเอาร่มคืนไปเถอะค่ะ ฉันไม่ใช้ ถังโยโย่รีบเดินตาม แต่ลู่ซวนเฉินกลับย่างฝีเท้าไปด้วยความเร็วไว โดยไม่ปล่อยโอกาสให้เธอได้คืนร่มเลยสักนิด ถังโยโย่ถอนหายใจอย่างจนปัญญา เธอรู้ว่าลู่ซวนเฉินต้องเสียใจแน่นอน เพ้อ ทำไมถึงกลายเป็นแบบนี้ไปได้นะ จี้เซียวฮานเดินมาหยุดอยู่ข้างหลังเธออย่างรวดเร็ว และทอดสายตาอันลุ่มลึกไปยังด้านหลังของเธอ บางทีเธออาจจะรู้สึกดีกับลู่ซวนเฉินคนนี้ก็ได้ เขาคือลู่ซวนเฉินใช่ไหมผมเคยเห็นเขามาก่อน เขาไม่ใช่ผู้จัดการส่วนตัวของถังเสี่ยหนหรอกหรือ จี้เซียวฮานเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงปกติ อันที่จริงเขาสืบประวัติของลู่ซวนเฉินไปตั้งนานแล้ว แต่ต่อหน้าถังโยโย่เขายังต้องเสแสร้งว่าเพิ่งเจอลู่ซวนเฉินเป็นครั้งแรก แววตาใสดั่งหยดน้ำของถังโยโย่หันมามองเขาอย่างขึงขัง จี้เซียวฮานคุณมาได้ยังไงคะ ฝนตก ผมเลยเป็นห่วงคุณ ชายหนุ่มหาข้ออ้างไปตามอำเภอใจ ถังโยโย่ทนไม่ไหวจึงพูดใส่เขา พรุ่งนี้มะรืนนี้ฝนอาจจะตกได้หมด ถ้าอย่างนั้นคุณก็ต้องมานั่งเป็นห่วงฉันทุกวันเลยสินะ ใช่จี้เซียวฮานตอบตรงไปตรงมา ตั้งแต่นี้เป็นต้นไป ไม่ว่าคุณจะไปไหนผมก็เป็นห่วงคุณ คุณอย่าพูดจาน้ำเน่าได้ไหมคะ ฉันฟังแล้วอึดอัด ถังโยโย่แปลกใจว่าทำไมจี้เซียวฮานถึงพูดคำแบบนี้ออกมาได้อย่างเต็มปากนะ เธอรู้จักเขายังไม่ถึงเดือนหนึ่งด้วยซ้ำ ก็ได้ ผมแอบฟังคุณคุยโทรศัพท์กับเขาว่าพวกคุณนัดกันมาเซ่นไหว้แม่ของคุณ ผมจึงไม่ไว้ใจที่คุณอยู่กับชายอื่นสองต่อสอง เหตุผลนี้พอฟังขึ้นหรือยัง จี้เซียวฮานยอมรับซึ่งซึ่งหน้าว่าตนนั้นหึงหวงเธอ สำหรับคนอย่างจี้เซียวฮานที่ทะนงตนดุจสุริยันจันทรา มาเอ่ยปากยอมรับว่าตนหึงหวง ช่างเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ยากมากเรื่องหนึ่งเลยทีเดียว แต่ว่าเขาไม่อยากปิดบังความรู้สึกของตนเองเขางอก็คืองอโกรธก็คือโกรธ ถังโยโย่เบิกตาโตขึ้นอย่างประหลาดใจเธอไม่รู้ว่าจะพูดอะไรต่อดี คุณจะมาบอกฉันทำไม คุณหึงแล้วมันเกี่ยวอะไรกับฉันคะ ฉันไม่ได้ให้คุณมาฟังสักหน่อย ถังโยโย่ไม่รู้ว่าควรจะเผชิญหน้ายังไงกับความอารมณ์ร้อนดุจไฟของจี้เซียวฮาน เธอรู้แค่บอกเผชิญหน้ากับใบหน้าอันไร้ความรู้สึกและเยือกเย็นมากยิ่งกว่า อย่างน้อยเธอก็ยังได้ถกเถียงซัดสาดกับเขาอย่างเต็มแรง แต่อยู่ดีๆชายผู้นี้กลับดูอ่อนโยนขึ้นมา มันยิ่งทำให้เขาดูน่าหลงใหลเหลือเกิน ถ้าคุณไม่มาพบเขาผมก็คงไม่หึง ยังจะบอกว่าไม่เกี่ยวกับคุณอีกเหรอ จี้เซียวฮานอมยิ้มพูดเสียงเบา ถังโยโย่มองเขาด้วยสายตาโกรธเคือง คุณจริงจังหน่อยได้ไหมที่นี่เป็นสุสานนะ จี้เซียวฮานกลับมาทำท่าทางปกติ หลังจากกวาดสายตามองไปรอบๆแล้ว ก็เห็นรูปผู้หญิงแปะอยู่บนป้ายชื่อที่ปักไว้ข้างหน้าหลุมศพ จึงถามขึ้นด้วยเสียงต่ำว่า นี่คือแม่ของคุณเหรอ ใช่ค่ะ ถังโยโย่พยักหน้า ทำไมผมถึงรู้สึกว่าคุณไม่ค่อยเหมือนแม่เลยล่ะ จี้เซียวฮานถามอย่างตรงไปตรงมา หัวใจของถังโยโย่เจ็บปวดขึ้นมาทันที ใบหน้าเรียวเล็กของเธอเรียบตึง เอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงเย็นชา ไม่ใช่เรื่องของคุณ บทที่ 223 รับปากว่าจะปกป้องดูแลเธอและลูกให้ดีที่สุด จี้เซียวฮานยังไม่รู้ตัวว่ากำลังไปสะกิดโดนจุดอ่อนของเธอ เขาเม้มริมฝีปากบางพลางเอ่ยขึ้นว่า ทำไม พูดความจริงบ้างไม่ได้เลยเหรอ ถังโยโย่ไม่สนใจเขา แล้วนั่งยองลงไปใช้มือปัดน้ำฝนออกจากป้ายหน้าหลุมศพเบาๆ คุณไม่รู้เหรอว่าการพูดความจริงทำให้คนเจ็บปวดที่สุด จี้เซียวฮานกลับไม่คิดว่าเป็นเช่นนั้นจึงเอ่ยขึ้น งั้นก็ต้องดูว่าพูดความจริงอะไรออกมา หรือการที่ผมชอบคุณก็พูดไม่ได้เหมือนกันหรือ คุณอย่ามาพูดมั่วซั่วตรงนี้นะ รีบลงไปเถอะค่ะ ฉันจะคุยกับแม่สักพัก ถังโยโย่รำคาญเขาเหลือทน จี้เซียวฮานกลับยืนนิ่งไม่ขยับ ทันใดนั้นเขาก็ทิ้งร่มไว้ด้านข้างแล้วคุกเข่าลงไป กางเกงสูทไร้รอยยับราคาสูงถูกจุ่มน้ำฝนที่เปียกแฉะบนพื้น ทำให้ถังโยโย่ตกใจอึ้ง ผมก็อยากพูดกับคุณป้าเหมือนกัน จี้เซียวฮานไม่สนใจฝนที่ตกใส่เขาเลยแม้แต่น้อย ใบหน้าอันหล่อเหลาก็เปียกไปด้วยหยดน้ำฝนไปทั่วเช่นกัน เหมือนถังโยโย่จะรู้ว่าเขาจะพูดอะไร จึงพยายามดึงเขาให้ลุกขึ้น จี้เซียวฮานคุณอย่าเอ่ยสุ่มสี่สุ่มห้านะคะ จี้เซียวฮานยื่นมือดึงเธอกลับเข้ามาหาตนจนถังโยโย่ถูกเขาโอบกอดไว้อย่างแนบแน่น คุณป้าครับ หากวิญญาณของคุณป้ายังอยู่ ขอดลบันดาลลูกสาวอันเป็นแก้วตาดวงใจของคุณป้าคนนี้ให้เลือกผมด้วยเถิด ผมสัญญาว่าจะดูแลเขาไปตลอดชีวิต อีกอย่าง หากคุณป้ารับรู้ได้ว่าพวกเรามีลูกที่ทั้งน่ารักน่าเอ็นดูอยู่ทั้งสองคน คุณป้าก็คงดีใจเป็นอย่างมาก หวังว่าคุณป้าจะปกปักรักษากิจการงานของผมให้ดีขึ้นไป และคุ้มครองลูกๆให้มีสุขภาพแข็งแรง ไม่มีทุกข์ภัยใดๆทั้งสิ้นด้วยเถิด หลังจากสิ้นเสียงต่ำของชายหนุ่ม จี้เซียวฮานจึงแบมือโขกหัวคำนับลงบนพื้นหน้าป้ายหลุมศพด้วยความบริสุทธิ์ใจ ถังโยโย่ยืนอึ้ง มองจี้เซียวฮานที่เปียกฝนชุ่มไปทั่วใบหน้าตลอดจนเสื้อผ้าของเขา จนหัวใจของเธอสั่นไหวขึ้นมาทันที เขาจำเป็นต้องทำถึงขนาดนี้เชียวหรือ หลังจากคำนับเสร็จสิ้น จี้เซียวฮานจึงลุกขึ้นมา หัวเข่าของเขาเปียกโชกน้ำฝนไหลผ่านกางเกงสูทลงมา ผมจะลงไปรอคุณข้างล่าง คุณค่อยๆคุยกับแม่คุณไปเถอะ จี้เซียวฮานพูดจบก็หยิบร่มแล้วหันหลังเดินออกไป ถังโยโย่มองตามหลังอันเด็ดเดี่ยวของเขาที่เดินจากไป ตอนนี้หัวใจเธอหวั่นไหวและยุ่งเหยิงจนควบคุมสติไม่อยู่ ผู้ชายบ้า เขาใช้สิทธิ์อะไรมาขอให้แม่ของเธอปกปักรักษากิจการงาน ไม่ใช่แม่ของเขาเสียหน่อย ด้านหน้าหลุมฝังศพ เหลือเพียงเธอที่ยืนโดดเดี่ยวอยู่ ร่างเล็กบางคุกเข่าลงบนพื้นอย่างเงียบๆ เธอสวมชุดทำงาน หัวเข่าอันขาวนวลของเธอแตะไปบนพื้นที่เปียกชุ่มด้วยน้ำฝน จิตใจของเธอก็เหมือนจะสงบลงเช่นกัน แม่คะ แม่ช่วยดลบันดาลใจหรือบอกหนูหน่อยได้ไหมคะว่าหนูเป็นลูกสาวของใคร ถังโยโย่เจ็บปวดหัวใจอย่างยิ่งที่ไม่รู้ว่าแท้จริงแล้วตนเป็นลูกของใคร เธอรู้สึกสงสารตัวเองเหลือเกิน ขอบคุณนะคะที่แม่ซื้อหนูมาในตอนนั้น แม่ดูแลหนูดุจลูกในไส้ของตัวเอง แต่หนูกลับไม่มีโอกาสได้ตอบแทนบุญคุณต่อหน้าแม่ หวังว่าแม่จะอยู่ในอีกโลกหนึ่งอย่างมีความสุขนะคะ เมื่อก่อนหนูไม่เคยรู้เลยว่าการเป็นแม่นั้นจะยากลำบากเช่นนี้ ซ้ำยังชอบทำให้แม่โกรธบ่อยๆ หวังว่าแม่จะให้อภัยกับความดื้อรั้นของหนูในตอนนั้นนะคะ เวลานี้หนูก็มีลูกและเป็นแม่คนแล้วด้วยค่ะ หนูรับรู้ถึงความยากลำบากของแม่ในตอนนั้นอย่างลึกซึ้ง ขอบคุณสำหรับความอดทนที่แม่มีต่อหนูวันหน้าหนูจะพาลูกๆมาเยี่ยมเยียนนะคะ หวังว่าวิญญาณของแม่บนฟ้าจะปกป้องคุ้มครองพวกเขาให้ปลอดภัย ถังโยโย่พูดจบก็โขกหัวคำนับแล้วลุกขึ้นมาพร้อมกับน้ำตาที่คลอเบ้า ขณะที่ถังโยโย่กำลังเดินลงมา จี้เซียวฮานก็ยืนรอเธออยู่ด้านข้างรถยนต์ เมื่อเห็นเขา จิตใจถังโยโย่ก็ยุ่งเหยิง แล้วก้มหน้าก้มตารีบเดินไปทางรถยนต์ของตนเอง ร่างสูงใหญ่กลับเข้ามาขวางไว้อย่างฉับพลัน นั่งรถผมเถอะ ไม่ค่ะ ฉันยังต้องไปบริษัท ถังโยโย่ตาแดงระรื่นตอบเสียงต่ำ คุณจะไปในสภาพนี้เหรอ จี้เซียวฮานกวาดสายตาอันลุ่มลึกไปทั่วร่างกายเธอ มองเห็นกระโปรงของเธอและเสื้อคลุมเสื้อเชิ้ตเปียกโชกไปหมดรวมกระทั่งเส้นผม ฉันจะกลับบ้านไปเปลี่ยนชุดก่อนแล้วค่อยไป ไหนๆก็กลับบ้านแล้ว งั้นมานั่งรถผมเถอะ ผมกำลังจะกลับบ้านอยู่พอดี จี้เซียวฮานพูดจบก็จับมือเล็กบางของเธอไว้แน่น ถังโยโย่ตัวสั่นเทิ้มพอรู้สึกตัวอีกทีก็นั่งอยู่บนรถของเขาเสียแล้ว ร่างกายอันล่ำสันของเขาก็ตามเข้ามานั่งด้วยกัน หยิบกระดาษแล้วเช็ดหน้า มือหนากว้างยื่นกระดาษทิชชู่ให้ ถังโยโย่ยื่นมือไปรับแล้วเช็ดหน้าเช็ดตาตนเอง แม่ของคุณจากคุณไปยังไงเหรอ จี้เซียวฮานถามอย่างสงสัย อุบัติเหตุทางรถยนต์ค่ะ ถังโยโย่ตอบกลับ มันเกิดขึ้นได้อย่างไรกัน จี้เซียวฮานรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อย ไม่รู้สิ ตอนนั้นกำลังขับรถกลับบ้านก็ชนกับรถบรรทุกคันใหญ่ แม่ของฉันบาดเจ็บสาหัส ถังโยโย่หลับตาลงนึกย้อนถึงเรื่องราวอันน่าเจ็บปวด ในปีนั้นเธอเพิ่งอายุแค่11 ขวบ ตอนเธอรีบไปพบแม่เป็นครั้งสุดท้ายที่โรงพยาบาลนั้น ร่างกายของแม่เต็มไปด้วยเลือดเป็นลมไม่ได้สติ ทำให้เธอร้องไห้ไม่หยุดจนหน้ามืดไป จี้เซียวฮานสัมผัสได้ถึงเนื้อตัวที่กำลังสั่นเทาของเธอ นั่นคงเป็นอดีตอันน่าเศร้าอย่างมากแน่นอน จิตใต้สำนึกของเขาอยากเข้าไปโอบกอดเธอ แต่กลับนึกถึงประโยคที่เธอเคยพูดไว้ เขาจึงอดกลั้นและควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ให้วู่วาม อย่าเศร้าใจไปเลย สิ่งที่ผ่านมาก็ปล่อยให้ผ่านไปเถอะ จี้เซียวฮานปลอบใจเธอด้วยน้ำเสียงทุ้มต่ำ ถังโยโย่พยักหน้า ฉันรู้และก็ยอมรับความจริงนี้ได้แล้ว จี้เซียวฮานยังอยากคุยกับเธอต่อ แต่ก็กลัวว่าจะไปสะกิดแผลในใจอันเจ็บปวดของเธออีก จึงจำใจต้องเงียบเฉยไม่พูดจา แต่ความรู้สึกที่ได้นั่งข้างๆเธอนั้นทำให้เขาสงบจิตสงบใจได้ขึ้นเยอะเลย จราจรขากลับค่อนข้างช้า อารมณ์ของโยโย่จึงค่อยๆสงบลง ในขณะที่บรรยากาศกำลังเงียบสงบอยู่ ทันใดนั้นรถก็เบรกขึ้นมากระทันหัน ร่างกายของถังโยโย่จึงพุ่งไปข้างหน้า เธอตกใจสุดขีด เดิมทีคิดว่าศีรษะของตนจะไปกระแทกกับเบาะหน้ารถ กลับคิดไม่ถึงว่ามีมือใหญ่หนานเข้ามากันตรงบริเวณหน้าอกของเธอเอาไว้ เธอจึงปลอดภัย ขอโทษครับคุณชาย เมื่อกี้มีเด็กนักเรียนขี่จักรยานเพ่นพ่านผมจึงตกใจเข้า คงไม่มีใครบาดเจ็บนะครับ จี้เซียวฮานเอ่ยเสียงต่ำว่า ไม่มีนายตั้งใจขับรถไปเถอะ ถังโยโย่ก้มหน้ามองมือของเขาที่ยันประตูด้านข้างเอาไว้อยู่ ซ้ำแขนเขายังแนบตรงบริเวณอวัยวะอันอ่อนนุ่มของเธออย่างแน่นชัด คุณ ถังโยโย่รู้สึกว่าตนกำลังจะโกรธแต่เมื่อกลับมาคิดอีกครั้ง ที่เขาทำไปก็เพื่อช่วยจึงยื่นมือมาปกป้องเธอตามสัญชาตญาณ ขอบคุณนะคะ เธอกระซิบเสียงเบา แม้ว่าบางครั้งเธอจะไม่มีเหตุผล แต่อะไรดีอะไรชั่วเธอก็สามารถแยกออกได้อย่างชัดเจน จี้เซียวฮันมองเธอด้วยความเป็นห่วง ถามขึ้น ไม่เป็นไรใช่ไหม ไม่เป็นอะไรค่ะ ถังโยโย่ส่ายหน้า จี้เซียวฮันเก็บมือกลับมา ทั้งสองจึงนั่งต่อไปอย่างเงียบๆ เมื่อมาถึงบ้านตระกูลจี้แล้ว จี้เซียวฮานและถังโยโย่ก็เดินลงรถมาเจอกับลุงหยวน ทำไมคุณชายกับคุณหนูถังเปียกปอนไปทั้งตัวอย่างนี้ล่ะครับ ลุงหยวนถามด้วยความเป็นห่วง จี้เซียวฮานตอบเบาๆว่า ไม่มีอะไรหรอกครับ เราแค่กลับมาเปลี่ยนชุดกัน งั้นพวกคุณรีบไปเปลี่ยนชุดเถอะ เดี๋ยวจะป่วยเอาได้ ลุงหยวนรีบเร่งกำชับ จี้เซียวฮานหันมามองเธอเพื่อจะเข้าไปจูงมือเธอ แต่กลับควบคุมความต้องการไว้ได้ ถังโยโย่มองไปที่ใบหน้าของเขาแล้วลดศีรษะลงพร้อมกับเดินขึ้นไปชั้นบน บทที่ 224 การกระทำไร้ยางอาย หลังจากที่เปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จแล้ว ถังโยโย่ก็รีบลงมาชั้นล่าง เธอเห็นจี้เซียวฮานที่อยู่ในชุดสูทแบบตะวันตกเดินเตร่อยู่ชั้นล่าง ราวกับว่ากำลังรอเธออยู่ ทำไมคุณถึงยังไม่ไปคะ ถังโยโย่ถามด้วยเสียงต่ำ ผมจะไปส่งคุณทำงานไง จี้เซียวฮานตอบด้วยน้ำเสียงนุ่มนวล ถังโยโย่ขมวดคิ้ว แต่เธอก็ไม่ได้ปฏิเสธเขาแต่อย่างใด จากนั้นก็เอ่ยปากขอบคุณชายหนุ่มด้วยเสียงต่ำ ขบวนรถของพวกเขาเคลื่อนผ่านถนนเข้าไปในเมือง ก่อนเข้าไปหยุดที่ชั้นล่างของบริษัทเหวยอี้ ถังโยโย่ก้าวลงจากรถพร้อมกับยืนรอให้ขบวนรถของเขาเคลื่อนที่ออกไป ทันใดนั้นเธอก็รู้สึกกระสับกระส่ายปั่นป่วนไปทั้งหัวใจอย่างบอกไม่ถูก การที่จี้เซียวฮานทำดีกับเธอนั้น ถังโยโย่ก็สามารถสัมผัสได้จากใจ และยิ่งรับรู้ว่าเขาทำดีกับเธอมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งทำให้เธอใจสั่นหวั่นไหวมากเท่านั้น ความจริงเธอไม่ค่อยมีประสบการณ์เรื่องความรัก จึงทำให้ไม่ค่อยเข้าใจวิธีการที่ผู้ชายตามจีบผู้หญิงสักเท่าไหร่ ดังนั้นเมื่อผู้ชายตามจีบโดยใช้วิธีการแบบนี้ ถังโยโย่จึงไม่รู้ว่าควรจะแสดงปฏิกิริยาตอบกลับแบบไหน ในตอนนี้เธอรู้สึกซาบซ่านไปทั้งตัวทั้งใจแล้ว ต่อมา ถังโยโย่ก็รีบขึ้นไปชั้นบน ขณะที่เธอกำลังก้าวเข้าไปในออฟฟิศ ก็ได้ยินเสียงเพื่อนพนักงานกำลังซุบซิบนินทาเรื่องอะไรบางอย่างอยู่ ซึ่งน่าจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับตน เพราะเมื่อพวกเขาเหลือบมาเห็นตนปรากฏกายอยู่เบื้องหน้า พวกเขาก็รีบหุบปากลงทันที ทันใดนั้น หลิวซีก็เดินออกมาจากห้องทำงานของเธอ พร้อมกับเรียกให้ตนตามเข้าไปในห้องทำงาน โยโย่ มีลูกค้าเจ้าปัญหาคนหนึ่งมาขอพบกับหนู แม่ไม่รู้ว่าจะไล่เธอไปอย่างไรดี หลิวซีพูดด้วยความอัดอั้น ใครกันคะ ถังโยโย่ถามด้วยความสงสัย ถังเสี่ยโหน หลิวซีรีบพูดเสริมขึ้นมาอีกว่า แม่รู้ว่าความสัมพันธ์ของหนูกับหล่อนไม่ค่อยจะดีนัก จึงพยายามหาเหตุผลให้หล่อนกลับไปก่อน ใครจะไปรู้ว่าจะทนดื้อดึงรอหนูตั้งแต่เช้าจนถึงตอนนี้ เมื่อถังโยโย่ได้ยินชื่อนี้ จากสีหน้าปกติของเธอก็เปลี่ยนเป็นสีหน้าที่เย็นชาทันที เดี๋ยวหนูเข้าไปจัดการเองค่ะ ถังโยโย่รีบเดินมุ่งหน้าไปที่ห้องรับรองแขกก่อนผลักประตูเข้าไป ถังเสี่ยโหนพร้อมกับเลขาอีกสองคนกำลังนั่งรออย่างกระสับกระส่ายอยู่บนโซฟา ในเวลานี้เธอวางตัวเป็นนายหญิงอย่างสมบทบาท ฉันอยากให้เธอออกแบบชุดให้ฉัน หวังว่าเธอคงไม่ปฏิเสธหรอกนะ เมื่อถังเสี่ยโหนเห็นถังโยโย่เดินเข้ามา เธอก็แกล้งยิ้มอย่างจอมปลอมพร้อมกับพูดออกมาอย่างเสแสร้ง ถังโยโย่ขมวดคิ้วพร้อมกับพูดออกไปว่า ตอนนี้ฉันมีลูกค้าในมือถึงสองคนแล้ว เกรงว่าจะไม่สามารถรับงานของเธอได้ เธอไม่อยากรับหรือว่าไม่กล้ารับลูกค้าอย่างฉันกันแน่ ถังเสี่ยโหนพูดตอบกลับพร้อมยิ้มเยาะ บริษัทของเธอมีชื่อเสียง ฉันจึงอยากเข้ามาใช้บริการที่นี่ แถมเธอก็เป็นดีไซเนอร์ของที่นี่ แล้วเธอยังกล้าผลักไสไล่ส่งลูกค้าให้ไปที่อื่นอีกหรือ ถังโยโย่รู้ดีว่าถังเสี่ยโหนเจตนาเลือกตนให้เป็นดีไซเนอร์ ต่อมาจึงพูดด้วยน้ำเสียงอันเย็นชาว่า งั้นก็ได้เธอรีบพูดมาสิ ว่าเธอต้องการให้ฉันออกแบบเสื้อผ้าแนวไหนให้ ฉันต้องการเสื้อผ้าที่เข้ากับบุคลิกและสไตล์ของฉัน เธอรู้ไหมว่าสไตล์ของฉันเป็นแบบไหน ก็คือแนวเซ็กซี่ไง เมื่อถังเสี่ยโหนเห็นว่าถังโยโย่ตอบตกลงแล้ว ก็หัวเราะออกมาอย่างได้ใจ ได้สิ ฉันจะออกแบบเสื้อผ้าไว้ให้เธอเลือกก็แล้วกัน เธอพร้อมวางเงินมัดจำตอนนี้เลยไหม ถังโยโย่ถามขึ้นอย่างเป็นการเป็นงาน ฉันพร้อมวางมัดจำแล้ว ถังเสี่ยโหนเตรียมเงินไว้ในมือ เธอต้องการงานออกแบบเมื่อไหร่ ขอเป็นวันจันทร์หน้านะ ฉันเอาไว้ใช้ถ่ายทำรายการกลางแจ้ง2-3รายการ เธอก็ช่วยออกแบบให้ฉันด้วยขอร้องละน้องสาวของพี่ เมื่อถังเสี่ยโหนพูดจบ เธอก็ยิ้มร่า เมื่อได้ยินคำว่าน้องสาวถังโยโย่ก็รู้สึกขยะแขยงขึ้นมาทันที ทำให้สีหน้าของเธอเปลี่ยนเป็นเย็นชา ฉันไม่ใช่น้องสาวของเธอ อย่ามาพูดมั่วๆ ถังโยโย่รีบห้าม ถังเสี่ยโหนกลับไม่คิดแบบนั้น เธอหัวเราะออกมาพร้อมกับพูดว่า ตอนนี้คนทั้งบริษัทเหวยอี้เขารู้กันหมดแล้วว่าฉันเป็นพี่สาวของเธอนะ ทำไมถึงยังปฏิเสธอีกล่ะจ๊ะ อะไรนะ ถังโยโย่คาดไม่ถึงว่า ถังเสี่ยโหนจะป่าวประกาศเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของพวกเธอให้คนอื่นรู้ จึงทำให้เธอระเบิดอารมณ์ออกมาทันที เธอต้องการอะไรกันแน่ ฉันไม่ได้ต้องการอะไรหรอก ฉันก็แค่อยากให้เธอออกแบบชุดให้ก็เท่านั้น ฉันเลยมาที่นี่เพื่อคุยเล่นอะไรไปเรื่อยเปื่อย เมื่อถังเสี่ยโหนพูดจบ เธอก็รีบลุกขึ้นยืนทันที งั้นก็ตามนี้ เดี๋ยวฉันจะไปจ่ายเงินมัดจำก่อน ไม่ต้องกังวลใจไปนะ เพราะตอนนี้พี่มีเงินจ้ะ ถังโยโย่กลับมาที่ออฟฟิศด้วยหน้าตาบึ้งตึง ต่อมาก็ได้ยินเพื่อนร่วมงานถามขึ้นมาว่า โยโย่ถังเสี่ยโหนเป็นพี่สาวของเธอจริงๆหรือจ๊ะ พระเจ้าช่วย ฉันรู้สึกอิจฉาเธอจังที่มีพี่สาวเป็นดาราดังคับฟ้า ฉันว่าฐานะของเธอคงไม่ธรรมดาแน่ เพราะขนาดท่านประธานจี้ยังตกหลุมรักเธอเลย นั่นสิโยโย่ เธอสุดยอดไปเลย ถังเสี่ยโหนเป็นดาราดังอันดับต้นๆแล้วเป็นพี่สาวของเธออีก ใครๆก็ต่างพากันอิจฉาเธอ ถังโยโย่เอาแต่มองเพื่อนร่วมงานที่พากันอิจฉาเธอ พวกเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าในใจของเธอนั้นอึดอัดมากมายเพียงใด อีกทั้งในตอนนี้ บนโลกออนไลน์ก็ต่างพากันวิพากษ์วิจารณ์ประเด็นร้อนเรื่องนี้ที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ ถังเสี่ยโหนฉวยโอกาสตอนที่ถังโยโย่กำลังตกเป็นประเด็นร้อน จากนั้นก็ปล่อยข่าวเรื่องที่เธอกับถังโยโย่เป็นพี่น้องกันออกไปให้ชาวโลกได้รู้ ช่างเป็นการพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสได้อย่างแยบยล เมื่อถังโยโย่เข้าไปอ่านเรื่องราวที่ชาวเน็ตเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้ อกของเธอก็แทบระเบิดออกมา เธอรู้ดีว่าถังเสี่ยโหนทำแบบนี้เพื่ออะไร ช่างเป็นการกระทำที่ไร้ยางอายสิ้นดี ในความเป็นจริง ถังโยโย่กับตระกูลถังไม่มีความเกี่ยวข้องอะไรกันอีกแล้ว ทำไมถังเสี่ยโหนถึงต้องมาเกาะกระแสตนด้วย ผู้หญิงคนนั้นช่างหน้าด้านที่สุด ทำไมผู้หญิงคนนั้นถึงมีจิตใจที่สกปรกถึงเพียงนี้ หล่อนสิ้นไร้ไม้ตรอกแล้วหรือ ถึงได้เกาะกระแสของตนแบบนี้ ช่างน่ารังเกียจสิ้นดี แถมยังปล่อยคลิปวิดีโอตัวหนึ่งสู่สายตาประชาชนอีก ซึ่งเป็นคลิปที่ถังเสี่ยโหนใส่แว่นตาดำยืนอยู่ที่หน้าประตูออฟฟิศบริษัทเหวยอี้ พร้อมเหล่าบรรดานักข่าวที่รายล้อม ทำให้เธอแสดงอาการตื่นตระหนกตกใจออกมา คุณเป็นพี่สาวแท้ๆของแฟนท่านประธานใช่ไหมครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงใช่ไหม แต่เมื่อก่อนเคยมีข่าวว่าคุณกับประธานจี้เป็นแฟนกัน คุณช่วยอธิบายเรื่องนี้ให้กระจ่างได้ไหมครับ ว่าเรื่องนี้มีความเป็นมาอย่างไรกันแน่ ถังเสี่ยโหนตอบด้วยอาการตื่นตระหนก ฉันขอร้องล่ะค่ะ พวกคุณอย่าพูดอะไรมั่วสิคะ ฉันกับท่านประธานจี้เคยคบกันตอนไหนหรือคะ ฉันว่าพวกคุณคงเข้าใจอะไรผิดแล้วล่ะค่ะ ก็เมื่อก่อนเคยมีกระแสว่าท่านประธานจี้เป็นนายทุนรายใหญ่ที่คอยสนับสนุนคุณอยู่ แถมตอนนั้นคุณก็ให้สัมภาษณ์ประมาณนี้อีกด้วย แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าเขากลายเป็นน้องเขยของคุณไปแล้ว เรื่องออกมาแบบนี้แล้วคุณรู้สึกอย่างไรบ้างครับ คุณรู้สึกแย่มากไหม ที่ต้องยอมปล่อยให้ผู้ชายที่เพียบพร้อมอย่างท่านประธานจี้ ไปลงเอยกับน้องสาวแท้ๆของคุณ ถังเสี่ยโหนรีบก้มหน้าก้มตา จากนั้นผู้ช่วยทั้งสองคนก็รีบเข้ามาพาเธอออกไปที่รถทันที การเป็นดาราสาวในวงการบันเทิงทำให้ถังเสี่ยโหนมีประสบการณ์ในการรับมือกับบรรดาผู้สื่อข่าว สำหรับคำถามเมื่อครู่ เมื่อนักข่าวถามออกมาเธอก็แกล้งทำเป็นไม่ตอบพร้อมกับหายตัวไป ทิ้งไว้เพียงคำถามให้นักข่าวไปตีความกันเองต่อไป ดังนั้น การที่เธอเลี่ยงตอบคำถามที่มีความสหิคันมาก ยิ่งทำให้บรรดานักข่าวพากันตีความกันเอง และสิ่งนี้ก็คือผลลัพธ์ที่ถังเสี่ยโหนต้องการมากที่สุด ขณะนี้ถังโยโย่นั่งอยู่หน้าคอมพิวเตอร์ เธอนั่งดูการเสแสร้งเล่นละครของถังเสี่ยโหน เมื่อได้ยินสิ่งที่หล่อนพูดออกมาอย่างไร้สาระก็ยิ่งทำให้ถังโยโย่หน้าบูดด้วยความโมโห หลิวซีเดินเข้ามาพอดี เมื่อเธอเห็นถังโยโย่มีสีหน้าที่ไม่สู้ดีนักก็ถามออกไปอย่างห่วงใยว่า โยโย่ไม่เป็นไรใช่ไหม ถังโยโย่ตอบด้วยเสียงต่ำว่า ไปคุยกันในห้องทำงานของหัวหน้าดีกว่าค่ะ หลังจากที่เข้ามาในออฟฟิศ ถังโยโย่ก็พูดออกมาอย่างโมโหว่า ยายถังเสี่ยโหนพยายามเข้ามาเกาะกระแสหนูค่ะ หนูไม่อยากให้หล่อนเข้ามาหาผลประโยชน์จากชื่อเสียงของหนูเลยค่ะ